สวัสดีครับ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดตามชนบทของไทยเรา ถ้าคุณลองเงี่ยหูฟังดีๆ คุณอาจจะได้ยินเสียงที่แปลกประหลาด ไม่ใช่เสียงนกกลางคืน ไม่ใช่เสียงจิ้งหรีด แต่เป็นเสียงพึ่บพับ พึ่บพับ เหมือนมีใครเอาอะไรแบนๆใหญ่ๆ มาตีอากาศอยู่เหนือหลังคาบ้าน และบางทีถ้าคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด คุณอาจจะเห็นเงาตะคุ่มๆของบุรุษลึกลับคนหนึ่งกำลังบินผ่านท้องฟ้าไป ด้วยท่าทางที่พิลึกพิลั่นที่สุดเท่าที่คุณจะจินตนาการได้ เขาไม่ได้มีปีกเหมือนนก ไม่ได้ออกเหินเดินอากาศได้อย่างสง่างาม แต่สิ่งที่เขาใช้แทนปีกนั้น คือกระดงฝัดข้าวสองอันที่แขนทั้งสองข้าง และสิ่งที่เขาใช้ขี่ต่างพาหนะนั้น คือสากตำข้าวอันใหญ่ บุรุษลึกลับผู้บินด้วยกระดงและขี่สากผู้นี้ คือหนึ่งในภูตผีที่แปลกประหลาดและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในตำนานไทย เราเรียกเขาว่า ผีกระหัง คืนนี้ผมจะขอเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง เรื่องราวของชายที่ยอมแลกความเป็นมนุษย์กับอำนาจ จนกลายมาเป็นอสุรกายแห่งรัตติกาล ภาคที่หนึ่ง ตัวตนของกระหัง ก่อนที่เราจะไปถึงต้นกำเนิด เราต้องเข้าใจก่อนว่า กระหังไม่ใช่ผีคนตายครับ เขาก็เหมือนกับผีปอบ คือเป็นคนเป็นๆที่มีวิญญาณร้ายสิงสู่ หรือถูกอำนาจคุณไสยครอบงำ ในตอนกลางวัน เขาคือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง อาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่คุณพูดคุยด้วย เป็นชายหนุ่มที่คุณเห็นเดินอยู่ในตลาด เขาดูปกติทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยแม้แต่น้อย แต่เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า สัญชาตญาณดิบและอำนาจมืดในตัวเขาก็จะตื่นขึ้น เขาจะแอบย่องออกจากบ้านไปยังยุ้งฉางหรือใต้ถุนบ้าน คว้าเอากระดงฝัดข้าวมาผูกติดกับแขนทั้งสองข้าง คว้าเอาสากทำข้าวอันใหญ่มาคร่อมไว้ระหว่างขา แล้วใช้พลังอาคมที่มีอยู่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามค่ำคืน เขาบินไปเพื่ออะไร เขาบินไปเพื่อหาอาหารครับ แต่อาหารของกระหังนั้นไม่ใช่อาหารที่มนุษย์ปกติจะกินกัน มันคือของโสโครก ของเน่าเหม็นซากสัตว์ที่ตายแล้ว หรือแม้แต่อุจจาระ เขาจะร่อนรงตามป่ารกหรือที่เปลี่ยว เพื่อกินของเหล่านี้ประทังความหิวโหย อันเป็นผลจากคำสาปในตัว นอกจากนี้กระหังยังมีนิสัยดุร้าย ชอบทำร้ายผู้คน โดยเฉพาะผู้หญิงที่ออกมาเข้าห้องน้ำนอกบ้านในเวลากลางคืน เขาจะโฉบลงมาทำร้ายให้ได้รับบาดเจ็บหรือขวัญเสีย ภาคที่สอง จุดกำเนิดแห่งคำสาป The Origin of the Curse แล้วชายธรรมดาคนหนึ่ง กลายมาเป็นอสุรกายที่น่าสมเพชและน่ากลัวชนิบาอย่างไร ตำนานที่เล่าขานกันมามากที่สุดก็คือเรื่องราวของ ผู้เล่นคุณไสยที่ควบคุมวิชาไม่ได้ เรื่องมันมีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่งอาจจะเพราะอยากมีอำนาจอยากเป็นที่ยำเกรง หรืออยากได้หญิงที่ตนหมายปองมาครอบครอง จึงได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์ผู้แก่กล้าในวิชาไสยเวทมนต์ดำ การเรียนวิชาเหล่านี้มีข้อห้ามและข้อปฏิบัติที่ต้องยึดถืออย่างเคร่งครัด ที่เรียกว่าการถือของหรือคลำซึ่งเป็นกฎเหล็กที่ห้ามละเมิดโดยเด็ดขาด เช่น ห้ามกินน้ำเต้า ห้ามหลอดใต้ใบกล้วย หรือห้ามประพฤติผิดในกาม ชายผู้นี้เมื่อได้วิชามาแล้ว ก็อาจจะด้วยความลำพองใจในอำนาจใหม่ที่ตนมี หรืออาจจะด้วยความประมาทเลินเล่อทำให้พลั้งเผลอไปทำ ผิดข้อห้ามร้ายแรงเข้า หรือที่เรียกว่าผิดครู ในวินาทีที่เขาทำผิดครูนั่นเอง อาคมที่เขาเคยใช้เป็นเครื่องมือก็ได้หวนกลับมาลงโทษเขาอย่างสาสม พลังมนต์ดำที่เขาอุตส่าห์ร่ำเรียนมาได้กัดกินและแทรกซึมเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา เปลี่ยนให้เขากลายเป็นทาสของมัน ของที่เขาเรียนมาได้เข้าตัวเขาอย่างสมบูรณ์ วิชาอาคมนั้นได้มอบพลังในการเหาะเหิน ให้เขา แต่ก็เป็นการเหาะเหินที่แสนจะอัปยศอดสู มันไม่ได้ให้ปีกที่สง่างามกับเขา แต่กลับดลใจเขาใช้กระดงซึ่งเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินในชีวิตประจำวัน มาเป็นปีกที่น่าสมเพช มันไม่ได้ให้พรมสีวิเศษกับเขา แต่กลับดลใจเขาใช้สากซึ่งเป็นเครื่องมือในการสร้างอาหาร เป็นพาหนะที่น่าอดสู อุปกรณ์แห่งการสร้างสรรค์ในตอนกลางวัน ได้กลายเป็นเครื่องมือแห่งความวิปริตในตอนกลางคืน นี่คือการลงโทษที่แสนจะเจ็บปวดและเย้ยหยันในชะตากรรมของเขา และความหิวโหยในของโสโครกก็คือการลงโทษที่ตอกย้ำว่าบัดนี้ เขาไม่ได้เป็นคนอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเพียงอสุรกายที่ถูกสาปให้ต้องบริโภคแต่สิ่งปฏิกูลไปชั่วชีวิต ภาคที่สาม คู่หูคู่กรรม กระหังและกระสือ เมื่อพูดถึงกระหังก็อดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงผีอีกตนหนึ่งที่มักจะถูกกล่าวถึงคู่กันเสมอนั่นก็คือผีกระสือ ในตำนานพื้นบ้านเชื่อกันว่า กระหังและกระสือคือผีประเภทเดียวกัน เป็นชายและหญิงที่เล่นคุณไสยจนของเข้าตัวเหมือนกัน บางตำนานถึงกับกล่าวว่าทั้งสองเคยเป็นสามีภรรยากันในชาติที่เป็นมนุษย์ และได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาด้วยกัน จนสุดท้ายก็ถูกสาปให้กลายเป็นผีร้ายทั้งคู่ ภาพของกระหังที่บินด้วยกระโดง กับภาพของกระสือที่มีแต่หัวกับไส้ลอยตามกันไปในความมืด จึงกลายเป็นภาพจำคู่ขนานของโศกนาฏกรรมแห่งไสยเวท ทั้งสองต่างต้องออกหากินในยามค่ำคืนเหมือนกัน กระสือจะชอบกินของคาวเลือดและรกเด็กหลังคลอด ส่วนกระหังจะกินของโสโครกและซากเน่า เป็นคู่กรรมที่ต้องทนทุกข์ทรมานในชะตากรรมที่ตนเป็นผู้เลือกเอง บทสรุป เรื่องราวของผีกระหัง จึงเป็นมากกว่าแค่เรื่องผีที่น่ากลัว แต่มันคืออุทาหรณ์ที่ทรงพลัง เป็นคำเตือนถึงมนุษย์ที่ลุ่มหลงในอำนาจมืดว่า ทุกพลังอำนาจย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย และราคาของไสยเวทนั้น อาจสูงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด มันคือการแลกเอาความเป็นมนุษย์ทั้งชีวิตไปเลย แม้ภาพของชายขี่สากทำข้าว บินด้วยกระดงฝัดข้าว จะดูเป็นเรื่องที่พิลึกพิลันจนเกือบจะน่าขัน แต่เบื้องหลังภาพนั้นคือโศกนาฏกรรมของชายคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนธรรมดาเหมือนเราๆท่านๆ แต่กลับเลือกเส้นทางที่ผิดพลาด จนต้องเป็นอสูรกายที่น่ารังเกียจและน่าสมเพชไปตลอดกาล